การดีเบตของอเมริกา มีพรรคการเมืองสองพรรค เวลาดีเบตและการบอกเล่านโยบาย วิสัยทัศน์จึงชัดเจน การดีเบตแบบไทยๆ กับเวลาอันน้อยนิด พรรคการเมืองนับสิบพรรค รายละเอียดนโยบาย จึงพูดลักษณะปากหวานก้นเปรี้ยว แต่อย่างไรก็ดี เวลาอันน้อยนิด กับระดับแคนดิเดตนายก มาประชันกัน คุณเชียร์ใคร คะแนนคุณก็ให้คนนั้น ยังดีที่เพื่อไทย ส่งระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แม้เป็นมือใหม่อยู่ในดงเสือ ความรู้แน่น แคนดิเดตนายกเพื่อไทย สุขุมนุ่มลึกไม่โฉงฉาง จึงไม่เสียเปรียบใดๆ แม้พรรคการเมือง บางพรรคไม่ยอมมาดีเบต อันนี้น่าจะถูกต้อง แผลเยอะ หลบก่อน การดีเบตในประเทศไทย มาตรฐานไม่มี ถูกจับตามอง ที่พิธีกรเป็นหลัก ว่าเป็นสื่อสีอะไร ทัศนคติเอียงมากเท่าไหร่ หาก 80% ของสื่อ อยู่ตรงข้ามพรรคเพื่อไทย อย่างไรเสีย การส่งบุคลากรที่มีความรู้แน่น ไม่ปล่อยไก่ เวลาโดนต้อน ปฏิภาณไหวพริบก็จำเป็น เพื่อไทยคราวนี้ น่าจะดี เพราะแคนดิเดตนายก เป็นถึง ระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจอต้อนจากพิธีกรฝ่ายตรงข้าม ถ้าเปรียบพิธีกรกับท่าน ความรู้ท่านน่าจะเหนือกว่ามาก พิธีกรต้อนดีไม่ดี อาจเจอคนระดับด็อกเตอร์ต้อนแทน ก็เป็นได้ จริงๆพรรคเพื่อไทย ประสบการณ์ในการบริหารประเทศ มีเหนือกว่าทุกพรรคที่นั่งดีเบตกันอยู่ พูดแบบไม่เจ็บตัวก็เพียงพอแล้ว พิธีกรฝ่ายตรงข้าม พยายามเปิดแผลพรรคเพื่อไทย บุคลากรที่ส่งไปดีเบต คุมอารมณ์ไม่ดี ก็อาจปล่อยไก่ สื่อฝ่ายตรงข้ามรอเสียบอยู่แล้ว นั่นเอง จริงๆพรรคที่แน่ใจในกระสุน ก็อาจไม่สนใจกระแส ไม่สนใจ และไม่ให้ราคาดีเบตด้วยซ้ำ การแสดงวิสัยทัศน์จริงๆ อยู่ที่เวทีปราศรัย ย่อมตรงตัวกลุ่มเป้าหมายมากกว่า เวทีดีเบตที่มาตรฐานต่ำ มีพรรคการเมืองเยอะเกินไป สาระอาจน้อยเกินไป อาจตอบสนอง ผลทางการเมือง จากสื่อของพรรคการเมือง ก็เป็นได้ จริงๆ แล้วพรรคเพื่อไทย เอาคลิปปราศรัย ออกสื่อวอยน่าจะดีกว่า ได้คะแนนมากกว่าดีเบต
ซอฟต์พาวเวอร์
ดูแล้วก็เหนื่อยแทน
ขอบคุณที่ติดตามชม
แปลว่าอะไร
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ
ซอฟต์ พาวเวอร์ แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร Google ต้องมาแล้ว AI ต้องเข้าแล้วมาเลยมาแปล ให้เข้าใจซะดีๆแปลสักทีให้หายข้องใจ แปลเลย translate ให้ที ฉันมองเธอคือซอฟต์พาวเวอร์ชั้นดี รูปร่างหุ่นสวดทรงองค์เอวทรงผมรองเท้าซอฟต์พาวเวอร์แปลว่าอะไร